นี่ตอนนั้นมีคนด้วย แต่ตอนนั้นมันถูกขี่ เพราะว่ามันมาจากภูเขานะ ไอ้ปืนร้อยนัดอะ
Heading to supply point.
ถ้าขึ้นไปเอาบอกได้รับก็หาหนูมันผิดอะ เอาไอวอลไหม เอาไหมเอาหรือเปล่า อุ้ย แป๊บนะ เดี๋ยวขึ้นไปช่วย พี่ขึ้นไปช่วยเขาก่อนเลยอุ้ยเที่ยวหลังพี่หลังพี่หลังระวัง ไม่แต่ข้างหลังอยู่ไหนอะ ระวังนะตรงที่บาสอะมีตัวเพียบเลย อืม มีค้างอะ
Thanks.
ครับนะ คนอยู่ไหนอะ ขึ้นไปข้างบนให้แล้วกัน ตอน นี้ผิด ต้นอยู่ไหนอะ มีใครมีเหรียญอีก300ไหมหนูมีร้อยเดียวเอง อุ้ยขอบคุณครับ อุ้ยพี่ตลกมีคน ไอ้เหี้ยตั้งไอวอลแล้วก็ตายเลย เฮ้ยมีเสียงฉีดยาอยู่ มีใครเอาช่วยคนไหม ข้างบนอีกตัวหนึ่งนะระวังด้วย เอ้ยหนูชุบเองเลยหนูชุบเอง อุ้ยคนเหรอ อุ้ย อุ้ยหนูไม่เห็นหนูขอโทษแบบมันค้าง ไม่ใช่ค้างเราหนูไม่ทันได้ดูด้วยแหละ พี่ข้างบนเหลือตัวเดียวแต่เอาเข้าวงดีกว่า นี่อี สวย แต่เป็นเพื่อนกัน แค่เพื่อนกัน มันก็ไม่ยาก แต่จะเป็นยังไง ไม่เคยยอม เสียดายของมากเลยไม่ทันได้ดูเลย มีระวังคนนะซ้ายมือ น่าจะเพิ่งลงด้วยแหละดูทรงแล้ว หรือเปล่าไม่น่าใช่แล้วแหละ พี่ เอ่มพี่สาวพี่ชายพี่อะไรสักอย่าง มียานะคะ สวยล้มมันล้มแล้วมีเข้าวงเลย
Double kill.
ตัวโคตรแรงอ่ะ แต่จะเป็นเพื่อนกัน มีระวังตายวง มีชุบเบอร์สี่ลงมาก่อนก็ได้นะ มาชุบหน้าหัวได้ไม่ใช่หรอ มันต้องมีที่แคมป์บ้างแหละหลังคาหรือเปล่ามันจะแคมป์ได้
Thanks.
<coughs> เฮ้ยทำไมของที่นี่มันเยอะจัง ถ้าไม่มีคนเลย สงสารหญิงจุงบุรี สู้ๆนะพี่บาสพี่บาสเก่งอยู่แล้วแหละ ใช่น้อง ข้างหลังไม่รู้ว่ามีอะไรอ่ะเหรียญหรือที่อัพปืนก็ไม่รู้อ่ะ วิคน ระวังด้วย สวยเหรอ ไม่เป็นไร มันมีการผิดพลาดกันได้